สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้วีมา random นะคะทุกคนในหัวข้อเบื้องบนมีสิ่งใดอยากสื่อสารกับคุณนะคะ ด้วยตัวของวีเองก็อยากรับรู้ด้วยนะคะว่าเบื้องบนมีอะไรอยากจะสื่อสารผ่าน random ในวันนี้นะคะ ก็ก่อนไปฟังคำทำนายเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ ฟังเป็นการ guideline ฟังเป็นเพียงแค่วิทยาทานหรือเรื่องเล่าได้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถนำไปตัดสินปัญหาของคุณได้นะคะ พลังงานแรกนะคะ เป็นพลังงาน blue คุณอาจจะเป็นคนที่เคยปฏิเสธ ด้านสายจิตวิญญาณหรือคุณอาจจะเคยปฏิเสธในเรื่องของการที่ว่า ต้องเป็นคุณหรอที่จะได้ทำภารกิจต่างๆนะหรือเป็นคุณหรอที่จะต้องอดทนและคุณจริงๆใช่ไหมที่จะได้สิ่งดีๆเพราะดูเหมือนว่าชีวิตของคุณจะลำบากมากๆหรือว่ากว่าจะได้อะไรมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเป็นพลังงานของคนที่อาจจะเคยปฏิเสธ นะแล้วคุณก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่าตัวเองจะมีศักยภาพสักเท่าไหร่ในก่อนนี้นะคะจนนะคะคุณอาจจะ ได้ต้องยอมรับมันแล้วจริงๆว่าคุณคือคนที่จะต้องเรียนรู้ด้านสายพวกนี้แล้วคุณหนีมันไม่ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ต้องให้คำปรึกษาผู้คนคุณก็ต้องเจอคนอยู่ดีคุณก็จะต้องใช้ความรักที่คุณมีในตัวของคุณเองออกประกาศหรือออกได้พูดคุยหรือว่าได้ให้ องค์ความรู้ผู้คนหรือว่าได้เคียงข้างผู้คนได้ให้คำปรึกษาผู้คนรอบกาย และพลังงานที่2นะคะคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการตระหนักรู้และการรับรู้หรือว่าการเรียนรู้นะคะมวลพลังงานต่างๆที่เข้มข้นจากเบื้องบนนะคุณอาจจะต้องได้พบเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องกลับ เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนเนาะกลับมาที่ตนเองเรียนรู้และก็สร้างมวลพลังงานที่ดีต่อไปเพราะคุณไม่สามารถเหมือนอารมณ์เหมือนโดนสิงหงอคงอะ เหมือนโดนควบคุมพลังงานคิดไม่ดีไม่ได้แล้วก็ทำอะไรที่แบบแปลกๆไม่ได้เพราะว่า คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของมันหรือได้กลิ่นได้ยินได้เห็น เหมือนมีตาฝ่ายวิญญาณหูฝ่ายวิญญาณตลอดเวลาเป็นพลังงานของคนที่ได้รับสารจากเบื้องบนอย่างต่อเนื่อง และพลังงานสุดท้ายจริงๆด้วยนะคะคุณอาจจะได้รับสารง่ายๆจากเบื้องบนนะคะวิรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นแบบพวก messenger ของ God อะอารมณ์แบบเป็นแม่หมอพ่อหมอนะคะ นักวิชาการนะข้าราชการทำงานเกี่ยวกับด้านผู้คนนะได้ให้องค์ความรู้นักจิตวิทยา นะ ด้านศาสนาอย่างนี้ก็ได้นะถ้ามาเจอนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่สิ้น ก็สุดท้ายแล้วมันจะต้องได้ทำเรื่องพวกนี้ก็ต้องได้ทำหรืออาจจะต้องได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณด้านชาวแสงด้านรักและเงื่อนไขอะไรแบบนี้คุณก็ต้องได้ทำคุณไม่สามารถที่จะหลุดออกไปจากเส้นทางนี้ได้เนื่องด้วยแบบ คุณพยายามที่จะแบบคงจะหาทำอย่างอื่นก็ได้หรือว่า อาจจะเคยหมดไฟหมด passion แล้วอยู่ดีๆทุกสิ่งอย่างก็มีพลังอะไรบางอย่างกลับมาแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะแล้วมาดูว่านะคะเบื้องบนนะคะมีสารใดอยากสื่อสารกับคุณคุณอาจจะเจอพลังงานอะไรแปลกๆหรือต้องทำการเรียนรู้ต้องหลุดออกจากพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะที่เกี่ยวกับผู้คนนะแบบนั้นก็ได้ นะมาดูกันค่ะว่าแล้วเบื้องบนมีอะไรอยากคุยกับคุณนะคะอยากสื่อสารสิ่งใดขอเบื้องบนมาสื่อสารพระเจ้าข้า ขอพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้เป็นเจ้าของแห่งความอุปถัมภ์ผู้เป็นเจ้าของแห่งความรักผู้เป็นเจ้าของแห่งลมหายใจผู้เป็นเจ้าของแห่งโลกใบนี้ ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวและทรง สำแดงท่ามกลางเรานะคะใบแรกนะคะเป็น King of Wands นะคุณอาจจะได้เจอ การงานที่หนัก นะในช่วงนี้คุณอาจจะได้ทำงานกับตัวเองอย่างหนักหรืออาจจะต้องได้ต่อสู้กับภายในของคุณนะ King of Wands เป็นพลังงานของคนที่หรือว่าคุณอาจจะได้ต่อสู้ด้านการงานหนักหรืออาจจะต้องสร้างผลงานอะไรบางอย่างหรืออาจจะต้องเคลื่อนตัวไปข้างหน้าในการเคลื่อนไหวผ่านการสร้างในรูปแบบใหม่ๆที่จะต้องสร้างในอนาคต นะคะและ7ถ้วยนะคะจำเป็นเหลือเกินที่คุณอาจจะต้องรวบรวมพลังงานที่กลับมาที่ตนคุณอาจจะต้อง สร้างมวลพลังงานจากภายในนะอาจจะต้องให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อาจจะต้องให้ตัวเองอยู่ในมวลพลังงานที่ดีสิ่งที่ไม่ใช่คุณอาจจะต้องปฏิเสธ ไม่รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังบังคับคุณและนี่เป็นสารจากเบื้องบนกำลังมีสถานการณ์มีเหตุการณ์บางอย่างที่กำลังจะทำให้คุณเติบโตมากขึ้น7ถ้วยนะคะ คุณได้รวบรวมพลังงานเยอะมากคุณอาจจะได้เรียนรู้เรื่องการให้อภัยความรักความเมตตาใจปราณีได้เรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณนะเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจเรื่องของข้าวของบนโลกใบนี้เรื่องของ บอดี้ร่างกายของตัวเองมากขึ้น และนั่นคือเส้นทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจัดเตรียมไว้ให้คุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ King of Wands โอ้คุณกำลังจะเติบโตขึ้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพัฒนาคุณกำลังสร้างคุณให้เป็นผู้นำทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณที่นำตัวเอง เพื่อนำผู้อื่นให้เขาได้ใช้ชีวิตเหมือนคุณนะคะเป็นอยู่ในแสงของผู้คนนะ King of Swords รู้สึกว่าคุณถูกสร้างคุณถูก transform มา คุณถูกเลือกให้ทำสิ่งเหล่านี้ นะคะ โอ้ไพ่พิเศษจริงด้วยคุณเหมือนเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังอะนะคะคุณเหมือนถูกเรียนรู้ในเรื่องของการผิดหวังการถูกพังเหมือนคุณได้ไปเรียนรู้ในด้านมืดๆหรือการเสียสละการพังอะไรบางอย่างในด้านที่ไม่ถูกยอมรับโดนคนข่มเหงถูกบังคับ เหมือนคุณได้ไปถูกเรียนรู้ทุกอย่างฝึกความอดทนจนคุณกลายเป็นคนที่อาจจะบอกกับผู้อื่นได้เลยว่าความดีมันสามารถสร้างได้การทำชีวิตที่มันเป็นที่บริสุทธิ์หรือว่าอยู่ในเส้นทางของแสงเส้นทางของความรักไร้เงื่อนไขเนี่ยมันดีต่อจิตวิญญาณจริงๆถ้าถามว่าใครเศร้ามาหรือใครเจอเรื่องที่พังแย่ๆเนี่ยคุณก็ที่หนึ่ง ไม่เป็นสองรองใครแต่คุณยังมีชีวิตที่ดีขึ้นได้คุณยังใช้ชีวิตอย่างสง่าผ่าเผยและสร้างตัวเองใหม่ได้คุณยังลุกขึ้นสร้างตัวเอง transform ตัวเองได้มันจึงทำให้คุณมีความมั่นใจความเชื่อ มากๆที่จะทำให้ผู้คนได้ตื่นขึ้นได้รู้มากขึ้นได้รักชีวิตตัวเองมากขึ้นเหมือนที่คุณก็ตื่นก็ผ่านมาเช่นเดียวกัน นะคะและ Judgment นะวีรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณได้รู้ว่าคุณคือคนที่สำคัญ คุณเป็นสิ่งเล็กน้อยที่จะสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ให้คุณจงเชื่อมั่นและมั่นใจว่าคุณคือส่วนหนึ่งของเบื้องบน คุณคือส่วนหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณคือส่วนหนึ่งของความบริสุทธิ์ที่จะทำให้โลกใบนี้มันน่าอยู่มากขึ้น ผ่านความเข้าใจที่แท้จริง การมองชีวิตที่ตรงไปตรงมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณแล้ว สิ่งต่างๆกำลังเป็นใจและกำลังอวยพร กำลังเปิดเส้นทางที่สว่างให้คุณหลังจากที่อาจจะมืดมิด หรืออาจจะถูกฝึกมานาน หรืออาจจะมีบททดสอบใดมาทำให้คุณนะคะล้มลง หรือทำให้คุณรู้สึกสงสัย หรือทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แต่ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดเส้นทางให้คุณแล้ว และไพ่สุดท้าย5ดาบ เมื่อคุณจำยอมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กำลังทำงานในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสิ่งที่เบื้องบนกำลังทำ ตอนนี้คุณกำลังได้ลมใต้ปีก คลื่นใต้น้ำกำลังทำงานในชีวิตของคุณ ในขณะที่คุณจะต้องนิ่ง ต้องเงียบ ต้องสร้างสมาธิ ต้องสร้างสติปัญญา ต้องสร้างญาณที่ดี จิตวิญญาณที่ดี ความสงบสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กำลังสร้างทางให้คุณได้มีความเรียบง่ายในวันข้างหน้า คุณกำลังจะได้เจอวันที่สวยงามของคุณแล้ว สำหรับคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้นะคะ โอเคนะคะ และมาดู Number of God ให้คุณกัน ไม่ง่ายเลยใช่ไหม <laughs> วีอ่านไพ่แล้ววีเห็นถึงความแบบต้องเข้มแข็ง ต้องสู้กับด้านมืด ต้องปฏิเสธสิ่งไม่ดี ต้องปฏิเสธความคิดที่แย่ๆ หรือการที่จะลดทอนตัวเอง หรือบางครั้งมันก็มีความน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องต่อสู้มันมากๆ แล้วคุณก็ทำมันได้แล้ว 7788 สิทธิอำนาจในเงินตรา เร็วๆนี้นะคะ รู้สึกว่าแรนดอมวันนี้คนที่ผ่านมาเจอแรนดอมเนี่ย คุณกำลังจะได้รับ มรดก หรือคุณกำลังจะรับอะไรบางอย่างที่แบบจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์มาอุปถัมภ์สนับสนุน หรือว่าคุณกำลังจะได้รับเงินก้อนบางก้อนที่จะทำให้คุณได้ รู้สึกว่ามันมีอะไรดีขึ้นมา หรือคุณกำลังจะได้รับ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงิน นะ มากน้อยแล้วแต่คนนะคะ และ2อย่าลืมความรักดั้งเดิม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้คุณจง รักตัวเองต่อไป ทำแบบนี้ต่อไปสร้างสิ่งดีๆต่อไปนะคะ1212 ความสมบูรณ์แบบระบบพระผู้สร้างนะ การไม่สมบูรณ์แบบของเรา การที่เรายอมรับ นี่แหละคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเบื้องบน นะ และข้อพระคัมภีร์ให้กับ แรนดอมในวันนี้บอกว่า มัทธิวบทที่ 21 ข้อที่ 13 นิเวศของเราเป็นนิเวศแห่งอธิษฐาน แต่เจ้ามาทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร นะ พระคำตอนนี้วีรู้สึกว่า คุณอาจจะยอมไม่ได้แล้วอะที่คุณจะต้อง ไม่พูดสิ่งที่ไม่ดี คุณอาจจำเป็นที่จะต้องยืนยันว่าคุณคือคนที่จะต้องสร้างสิ่งที่ดีแล้ว คุณไม่ยอมให้ใครมา ใช้ความดีหรือใช้ความชอบธรรมไปในทางที่ผิด อย่างน้อยตัวของคุณเอง ได้ทำมันด้วยตัวของคุณเอง นะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณสำหรับหัวใจที่กล้าหาญหัวใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งของคุณมากๆนะคะขอบคุณที่คุณยืนหยัดในความดีงาม ขอบคุณที่คุณเป็นส่วนหนึ่งกับเบื้องบนนะคะวีเชื่อว่าคุณจะได้รับการอวยพรร้อยเท่าพันเท่าวีรู้สึกว่าพระเจ้า หรือ พระผู้สร้างนะคะจะ ให้คุณได้อย่างล้นเหลืออย่างแน่นอนนะให้คุณจงเชื่อเช่นนั้นให้คุณจงวางใจในความดีงามค่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับสารในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนหวังว่าจะทำให้ทุกคนนะคะ ได้มีหัวใจที่ ฟูนะขึ้นมานะคะได้รับสารที่แท้จริงวีพูดผ่านจิตวิญญาณแห่งความจริง แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นสมปรารถนาของทุกคนด้วยนะคะวีฝากทุกคนติดตามผลงานนะคะ ฝากไลฟ์สดนะคะ ฝาก random นะฝาก pick a number นะคะแล้วก็ฝากการให้คำปรึกษาด้านฝ่ายจิตวิญญาณ แล้วก็ฝาก Number of God นะคะ สามารถมา pre-order ได้นะคะ 499 บาทเป็นไพ่ DIY ทำมือเองค่ะ วันนี้วีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ